สวัสดีครับ วันนี้จะมาให้คำแนะนำนะครับ เกี่ยวกับอาการป่วยเจ็บต่างๆ ที่ท่านถามมาใน inbox บ้านปรับสมดุลนะครับ ก็มีอาการเกี่ยวกับ การอ่อนแรงแขนขานะครับ เวลาลุกนั่งยืนเดินเนี่ยมันเหมือนกับไม่ค่อยมีเรี่ยวไม่มีแรงตัวมันหนักอะไรเนี่ยนะครับ แล้วเกี่ยวกับการนอนกลางคืนนะครับ นอนไม่หลับหลับไม่สนิทตื่นเช้าอ่อนเพลียนะครับ บางทีมีผีอำมีฝันร้ายแทรกนะครับ บางคนก็นอนกัดฟันนะครับ บางคนก็ เหมือนว่านอนไปแล้วก็ตกให้ตื่นอะไรพวกนี้ หรือไม่งั้นก็ บางคนก็อาจจะ หยุดหายใจเป็นช่วงๆนะครับแล้วก็ถามว่าอาการต่างๆเหล่านี้นะครับการปรับสมดุลร่างกายวิชาเทพประสิทธิ์สามารถรักษาได้ไหม ผมก็บอกว่าสบายๆนะฮะแต่ก็ยังไม่จำเป็นนะครับยังไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องมาที่บ้านปรับสมดุลนะครับท่านสามารถป้องกันและรักษาได้ด้วยตนเองนะครับก็มีโดยไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้เครื่องมือแพทย์ใดๆเลยนะครับ <coughs> วิธีการก็มีดังนี้นะครับประการแรกเนี่ยนะครับท่านต้องหาให้ได้นะครับว่าขาข้างไหนท่านอ่อนกำลังนะครับ วิธีหาว่าขาไหนอ่อนกำลังผมให้รายละเอียดไว้ในเพจบ้านปรับสมดุลแล้วนะครับ <coughs> แต่บางคนก็ ไม่รู้จะหาไม่ค่อยเจอนะพี่นะดังนั้นก็มาดูอีกทีนะครับว่าเราจะหาง่ายๆกันได้อย่างไรนะครับก็ลองใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็ดูที่ ตรงน่องนะครับตรง หลังเท้าข้อเท้านะครับดูเกี่ยวกับเส้นเลือดขอดนะครับว่า ขาข้างไหนที่มีเส้นเลือดขอดมากกว่ากันนะครับ ขาข้างไหนที่มีเส้นเลือดขอดมากแสดงว่าขาข้างนั้นอ่อนแรงนะครับ แล้วก็ถ้าบางคนดูไม่ออกเส้นเลือดขอดบางทีเยอะจะดูไม่ออกหรือบางทีไม่มีเส้นเลือดขอดจะให้ดูอะไรพวกนี้นะฮะ ท่านก็ดูที่ใต้ฝ่าเท้านะครับเอาฝ่าเท้าหงายฝ่าเท้าดูหรือมองที่ฝ่าเท้าท่านดูว่า ใต้ฝ่าเท้าเนี่ยข้างไหนที่มีรอยเหี่ยวย่นมากนะครับ ขาข้างนั้นจะอ่อนกำลังนะครับ นะบางคนบอกว่ามันไม่เหี่ยวไม่ย่นเท้าบวมอะไร <laughs> เท้าบวมนะเท้าบวมนี่คือเลือดน้ำเหลืองหมุนเวียนไม่สะดวกนะครับก็ดูได้เหมือนกันนะครับก็ดูว่า เท้าข้างไหนที่มันบวมน้อยกว่าขาข้างนั้นอ่อนแรงนะครับนะฮะ ต่อไปก็คือดูนิ้วเท้านะครับดูนิ้วเท้าข้างซ้ายดูนิ้วเท้าข้างขวานะครับเรามาพิจารณาดูว่านิ้วเท้าข้างไหนที่มันผิดรูปนะครับหรือว่าลีบกว่านะครับก็ขาข้างนั้นอ่อนแรงนะครับบางคนแล้วนิ้วมือดูได้ไหมนะฮะดูได้นะฮะก็โดยการที่ว่า มองดูว่านิ้วมือข้างไหนนะครับที่มันดูแล้วมันหยิกงออะไรพวกนี้นะครับบางทีเหมือนกับว่ามัน ไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรเท่าไหร่เนี่ยนะครับรีบๆอะไรพวกนี้นะครับ แขนข้างไหนที่นิ้วดูลีบอะไรดูผิดรูปนะครับแสดงว่าขาฝั่งตรงกันข้ามนะครับหมายความว่าถ้าเป็นเห็นที่นิ้วมือข้างซ้ายนะแสดงว่าขาขวาอ่อนแรงนะครับจำไว้ถ้าเห็น นิ้วมือขวาดูแล้วมันรีบมันหงิกงออะไรพวกนี้แสดงว่าขาซ้ายอ่อนกำลังนะครับเพราะว่าเส้นประธานหลังเนี่ยจะดึงทุกอย่างเข้าหาตัวนะครับเส้นที่ผิดปกติเนี่ยนะครับจะดึงทุกอย่างแล้วก็ดึงขาทำให้ขาอ่อนแรงนะครับขาผิดรูปอะไรประเภทนี้นะครับ ดังนั้นการยืนการเดินต้องลงขาข้างนั้นนะครับ ขาท่านที่มีขาซ้ายอ่อนแรงแสดงว่าเส้นหลังซีกขวามีปัญหานะครับเป็นต้นเหตุที่ผิดปกติแต่เส้นหลังซีกขวาจะกุม ปอดซีกขวาและจะมีอวัยวะสำคัญเรียกว่าตับนะฮะดังนั้นการลงเท้าซ้ายจะทำให้เส้นลมปอดตับสะดวกนะครับตับที่มีหน้าที่ผลิตสารเคมีจะทำงานได้ดีขึ้นนะครับ การผลิต สารเคมีออกมานะครับก็จะดีนะครับปัญหาเรื่องเกี่ยวกับน้ำตาลหรือไขมันจะลดน้อยลงนะครับตามลำดับนะครับส่วนคนที่มี ขาขวาอ่อนกำลังนะครับก็จะเกี่ยวกับเส้นหลังซีกซ้ายเส้นหลังซีกซ้ายก็สำคัญนะครับเพราะจะคุมปอดซีกซ้ายปอดซีกซ้ายจะเกี่ยวข้องกับหัวใจโดยตรงนะฮะดังนั้นคนที่ลงขาขวานะครับก็จะทำให้การทำงานด้านของหัวใจดีขึ้นนะครับคนที่มีพังผืดที่หัวใจก็ดีหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับหรือเสียวแป๊บๆเจ็บจี๊ดๆที่หัวใจเข็มที่หัวใจก็จะทุเลานะครับแล้วก็จะหายได้ในเวลาไม่นานนะครับนะฮะโดยไม่ต้องใช้ยาใดๆนะฮะ นี่คือความสำคัญของการหาให้ได้ว่าขาไหนอ่อนกำลัง นอกจากนั้นแล้วมันยังมีผลดีนะครับต่อเรื่องหูด้วยนะครับเวียนหัวบ้านหมุนต่างๆนะครับ การยืนเดินลงขาข้างอ่อนกำลังก็คือน้ำลายบ่อยๆนะครับจะทำให้ปัญหาที่หูหูอื้อหูมีเสียงลมออกหูหูเสื่อมอะไรหูตึงอะไรเนี่ยดีขึ้นนะครับการได้ยินดีขึ้นเวียนหัวบ้านหมุนก็จะหายอะไรหินปูนในหูอะไรต่างๆก็ถูกกระจัดไปนะครับนะฮะโดยที่ว่ายืนเดินลงขาข้างอ่อนกำลังและกลืนน้ำลายบ่อยๆได้ผลแน่นอนครับนะฮะ ประการที่2ก็คือ ท่านต้องทำกายบริหารปรับสมดุลกาย9ท่าของบ้านปรับสมดุลนะครับตัวนี้เราเก็บความลับไว้นะครับเพราะว่าดูท่ากายบริหารแล้วคล้ายๆกับ เหมือนกับเราท่ากายบริหารสมัยเด็กๆนะฮะแต่เรามีระบบลมหายใจเข้ามาเกี่ยวข้องใช่หายเอียงตัวทางซ้ายหายใจเข้ากลับมาหายใจออกอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็จะเหมือนกับการเจริญภาวนาอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจนะฮะ เทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรนะครับจะมีส่วนเข้ามาได้บุญนะครับตัวนี้เนี่ยทำให้เส้นประธานหลังนะครับซึ่งยึดรั้งอยู่หรือผิดปกติเนี่ยเคลื่อนตัว พยายามเคลื่อนตัวได้ทีละนิดทีละนิดเพื่อจะไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับงั้นท่านต้องวิริยะทำทุกวันทุกวันทำก่อนนอนนะครับนะฮะแล้วก็ถ้าอยากให้มีร่างกายที่ดีเร็วนะครับกลางวันก็ทำท่า1 2 3 4หรือทำให้ครบ9ท่ากลางวันอีกสักรอบหนึ่งแต่ท่า1 2 3 4ทำได้บ่อยๆนะครับ ดังนั้น ท่านต้องวิริยะทำทุกวันทุกวันนะครับ ประการที่3ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการหายใจนะฮะ ท่านต้องพยายามฝึกหายใจลึกๆยาวๆนะครับเข้าและออกทางจมูก เข้าทางจมูกออกทางจมูกนะครับอย่าเข้าทางจมูกปล่อยออกทางปากนะครับ เพื่อให้ปอดพองสุดแฟบสุดพองสุดแฟบสุดนะครับจะมีการดูดการอัดการฟอกเลือดการส่งเลือดจากหัวใจไปเลี้ยงสมองแล้วหมุนเวียนกลับเข้าวงรอบนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ จะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายกลับคืนมานะครับการหมุนเวียนเลือดเข้าหัวใจนะครับก็จะพอเพียงหัวใจจะเลี้ยงสมองได้ดีนะฮะ ประการต่อไปนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับการ ดื่มน้ำท่านต้องพยายามฝึกการดื่มน้ำนะครับดื่มเฉลี่ยนะครับ ครึ่งชั่วโมง2อึกหรือครึ่งชั่วโมงครึ่งแก้วนะครับให้ปัสสาวะออกมาสายออกมาเยอะออกมาแรงทุกชั่วโมงที่ไม่หลับนะครับนะฮะ ท่านอย่าดื่มน้ำทีเยอะนะครับบางคนตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยดื่มน้ำไป10แก้ว <laughs> ซึ่งไม่จำเป็นนะครับนะฮะดื่มเฉลี่ยดีกว่านะครับดังนั้น เลือดจะไม่ข้นนะครับการหมุนเวียนเข้าหัวใจหัวใจเลี้ยงสมองก็จะดีนะฮะดังนั้นเรื่องการดื่มน้ำสำคัญนะครับ ประการต่อไปก็คือในเรื่องเกี่ยวกับ การปล่อยวางนะครับจาก สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะถูกฝึกให้ใช้สมองนะครับ ความคิดนี่เป็นบ่อกเกิดถึงความทุกข์นะครับยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์นะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็ทุกข์ทั้งนั้นนะครับนะฮะแล้วก็ทุกครั้งที่คิดเนี่ยหัวใจจะส่งคลื่นขึ้นมานะครับปิดประตูลมที่สันบ่าซ้ายทำให้เลือดหมุนเวียน ขึ้นสมองไม่สะดวกเซลล์สมองจะเสื่อมนะฮะดังนั้นพยายามฝึกปล่อยวางจาก ทุกอารมณ์สิ่งใดทั้งปวงนะครับไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะครับถ้าท่านฝึกปล่อยวางบ่อยๆนะครับคือแค่หยุดคิดจิตก็ว่างแล้วนะครับท่านลองทำดูนะครับแล้วถ้าท่านทำ วิริยะ อีกประการหนึ่งนะครับก็คือประการที่6เนี่ยก็คือท่านต้องเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆนะครับอย่านั่ง หรือว่าอยู่ในอิริยาบถใดบทหนึ่งเกินชั่วโมงนะครับ พยายามเปลี่ยนอิริยาบถครึ่งชั่วโมงเปลี่ยนทียิ่งดีนะครับการขับรถนะครับก็พยายามอย่าขับรถ เต็มที่เลยก็ไม่ควรเกินชั่วโมงครึ่งนะครับก็ลงมานะทำธุระส่วนตัวเสร็จก็ทำการบริหารอย่างน้อยท่า1 2 3 4ท่านก็จะสดชื่นนะครับแล้วก็ขับไปถึงจุดหมายได้อย่างความปลอดภัยนะฮะ ลองวิริยะทำทั้ง6ข้อนะครับให้ได้ต่อเนื่องสักเดือนหนึ่งนะครับแล้วท่านดูได้เลยนะครับ สุขภาพที่ท่านไม่ดีหรือไม่มีปัญหาเนี่ย อาการป่วยเจ็บต่างๆท่านจะหายไปได้เลยนะครับจะหายได้อย่างมหัศจรรย์นะฮะ แล้วถ้าท่านหยุดทำนะครับกลับไปใช้ชีวิตอย่างเดิมอาการเจ็บป่วยก็จะกลับคืนมาได้ฉะนั้นท่านก็วิริยะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับท่านก็จะมีความสุขสนุกสนานกับคนที่รักที่ห่วงใยนะครับกับญาติมิตรของท่านไปอีกนานแสนนานนะครับหมดอายุขัยเมื่อไหร่ท่านก็หมดลมหายใจไม่ต้องไปนอนป่วยที่โรงพยาบาลนะครับให้ทุกข์ทรมานหรือหมดเงินหมดทองนะฮะ ก็หวังว่าคงมีประโยชน์กับท่านนะ ในอะไรต่างๆที่แนะนำในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีความสมดุลทั้งกายและใจครับ